มันจะมีคำถามสำเร็จรูปแบบง่ายๆอ่ะ แล้วก็อันนี้นะ เดี๋ยวนะ ขอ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 ให้เปิดดูนิดนึง วัตถุประสงค์ของเล่มนี้ก็คือ เพื่อให้มือใหม่ทุกคนอ่านได้ตั้งแต่วันแรก นี่วัตถุประสงค์เซชัดเจนมาก เพราะอะไร เรามีอักษรโรมันจิให้นะ อักษรโรมันจิให้ ถ้าอ่านไม่ออก อ่านไม่เป็นก็แค่มาดูในไลฟ์ไปด้วยกันแค่นั้นเองเนาะ อ่ะเดี๋ยวเซไตจะเปิดอีกอันนึงให้ดู อย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะถามคนญี่ปุ่นว่าเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ ใครที่เรียนไม่ถึงหกเดือนนะ ตั้งใจฟังนะ แล้วลองบอกตอบเซหน่อยนะ ว่าตัวเองออกเสียงตามเซได้ไหม เอาง่ายๆเลียนแบบเสียงที่เซไตพูดได้ไหม เดี๋ยวเซไตจะพูดให้ฟังนะ โดชิตะโน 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 ใครคิดว่าออกเสียงเลียนแบบตามได้กดหนึ่งให้หน่อยค่ะ โดชิตะโน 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 ถ้าใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษ